กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปดูประเด็นเรื่องของ แปด ปีพลเอกประยุทธ์กันสักหน่อยอย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับแล้วก็ให้ทางผู้ถูกร้องก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยยื่นเอกสารชี้แจงภายในระยะเวลา สิบห้า วันนะสรุปว่าเมื่อวานนี้ส่งเอกสารกลับไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับแต่ว่าบางสำนักบอกว่า ยี่สิบ หน้าบางสำนักบอกว่า
อืมสามสิบอืม
สามสิบ หน้าแต่โดยสรุปก็คือส่งเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่คนทำเนื้อหาที่ยื่นกลับไปเองนะครับให้ทางมือกฎหมาย
ค่ะ
สาม คนร่วมกันร่างตามรายงานก็คือมีพลตรีวิระโรจนวาทเป็นที่ปรึกษานายกอดีตผู้อำนวยการสำนักพระธรรมนูญฐานบกหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด กรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยอีกท่านหนึ่งคุณดิษฐทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็คนสุดท้ายก็คืออาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายนะครับทั้งสามคนเนี่ยช่วยกันร่างเอกสารแล้วก็ให้บิ๊กตู่ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยตรวจสอบก่อนที่จะอ่านทวนทั้งหมดแล้วก็ลงนามให้ฝ่ายกฎหมายยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ภารกิจวันนี้จะไปที่อยุธยานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีกำหนดการ เก้านาฬิกาจะไปติดตามการซ่อมแซมพนังกั้นน้ำให้กำลังใจทหารของกรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไปช่วยกันซ่อมแซมพนังกั้นน้ำจุดที่มีปัญหานะแล้วก็จะเดินทางไปที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารสักการะพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะครับแล้วก็จะไปที่พระตำหนักสิริยาลัยตำบลประตูชัยที่อยุธยาด้วยขณะเดียวกันวันนี้บิ๊กป้อมเนี่ยก็มีกำหนดการในฐานะรักษาราชการแทนนายกนะครับ เก้าโมงครึ่งประชุมอนุกรรมการนโยบายแนวทางการมาตรการบริหารจัดการที่ดินทรัพยากรดินแล้วก็เป็นประธานในพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ภายใต้โครงการบูรณาการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและก็โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นที่โรงแรมรามาการ์เด้นต่อไปครับ
ค่ะส่วนพูดถึงบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมก็มาค่ะเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต่างๆนะคะแน่นอนมีคนมารอต้อนรับค่ะเมื่อวานนี้จุดหนึ่งก็คือที่ร้านอาหารบลูมที่ฉะเชิงเทรานะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปที่ร้านอาหารบลูมค่ะไปพบปะพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้มา สามพัน คนเลยนะคุณโก้แล้วใส่เสื้อเหลืองมาต้อนรับเลยนะคะเอาของฝากมาขนุนมะพร้าวมะม่วงลูกจากมากันเพียบเลยแล้วก็มีกุหลาบพร้อมป้ายที่สุดของเรา <laughs> เรารักลุงป้อมอ่าลุงป้อมสู้ๆใครไม่รู้ลุงป้อมรู้ <laughs> รักสุดหัวใจจากใจชาวแปดริ้วจ้าก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็มีกลองยาวรอต้อนรับอย่างคึกคักด้วยคือสื่อไปเยอะมากอ่ะมองไม่เห็นเลยอ่ะคุณโก้คือมองไม่เห็นบิ๊กป้อมเลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
ครับ
ก็ในขณะที่ช่วงที่แบบเนี่ยชุลมุนชุลเกกันอยู่ตรงนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะบุกเข้าไปหอมแก้มพลเอกประวิตรเลยพร้อมเสียงกรี๊ดดิฉันเสียงแหบกรี๊ดไม่ไหวนะไหนๆมีภาพให้ดูไหมเอาเดินเดินอยู่แล้วคนมุงมุงอยู่นะคะเข้าไปหอมแก้มเลยเลยนี
อืม ครับ
เขินจ้ะ
ครับ
ลุงป้อมเขินนะคะ ขณะที่บางส่วนก็อวยพรลุงป้อมกันไปนะคะคือลุงป้อมก็บอกตอนนึงบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยเห็นแล้วก็ชื่นใจทำงานไปด้วยกันนะทั้งประชาชนและข้าราชการเราคือพวกเดียวกันทำงานไปด้วยกันร่วมมือกันเพื่อประชาชนอยู่ดีกินดี สิ่งสำคัญอยู่ที่ข้าราชการหากประชาชนต้องการอะไรให้รีบดำเนินการทันทีแล้วก็ขอฝากข้าราชการไว้กับประชาชนด้วยซึ่งตั้งใจที่จะลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปาและน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็แผนระยะยาวในการแก้ไขปัญหาน้ำด้วยนะคะรัฐบาลเองห่วงใยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำแต่ว่าสุขภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ของพลเอกประวิตรคึกคักมากนะคะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในรักษาการรักษาราชการแทนนายกเต็มรูปแบบโดยบรรดาข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองนักการเมืองทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นเนี่ยมาต้อนรับเป็นจำนวนมากบิ๊กป้อมเองก็สดใสสดชื่นกระปี้กระเป๋าคือตอนนึงอ่ะบิ๊กป้อมพูดอย่างนี้คุณโก้บอกว่าคือถ้าเกิดมีมันมีมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคนก็ด่ารัฐบาลมีอะไรก็ด่ารัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าราชการเองก็ต้องทำงานให้ไว
ครับ อืม
น่าจะไปเพื่อจะขันน็อตแหละเพราะมันใกล้เลือกตั้งไงนึกออกป่ะคุณโก้
ครับครับ อืมอืม
พอใกล้เลือกตั้งปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับแบบว่าราชการข้าราชการเองเขาก็รอดูทิศทางลมนะคะ มีตอนหนึ่งคุณโก้ ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินก็ไป search ดูประวัติท่านนี้เป็นใครอะไรยังไงคุณจะชี้ให้ดูอะไร
อ้นลงพื้นที่ด้วยนะ ช่วงที่ตอบโต้ทางการเมืองหนักน่าดู
คุณอ้นนะปากก็ตอบโต้แต่มือและทีมงานก็ไปพ่นปลวกไปกำจัดปลวกไปกำจัดอะไรคืออ้นถ้าพี่อยู่จอมทองพี่จะเลือกอ้นพี่พูดเลยแต่พี่อยู่บางกรวยไง
ครับ
เฮ้ยแบบงานแบบราชงานหลวงไม่ได้ขาดเลยจริงๆยังส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
แล้วส่วนหนึ่งก็คือโต้ไม่โต้คุณทักษิณโต้กลับมาคุณโก้แปลว่าจี้ใจดำสุดๆมีอยู่ตอนหนึ่งค่ะนายทรัพย์ทวีกุลสารีเขาเรียกกันนายกอ้วนนายกอ้วน
ครับ อ่า
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับบิ๊กป้อมถ่ายอย่างเดียวไม่พอสวมกอดแล้วบอกว่าขอให้เป็นนายกตัวจริงไปเลย ลุงป้อมอ่ะถึงกับร้องเลยว่าเฮ้ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็เดินไปเลย
อืม อืม
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ มันยังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ถูกไหมคุณโก้แต่โอเคก็ต้องทำหน้าที่นายกแหละเพราะปัญหาบ้านปัญหาเมืองมันมีจริงแต่หลังจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยคงจะได้เห็นเห็นอะไรชัดเจนขึ้น
ครับ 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 แล้วเพิ่มนิดหนึ่งฝ่ายค้านยังดิ่งอยู่กับเรื่อง แปด ปีนะเขายืนยันว่าเขามีสิทธิ์ในการเสนอรายชื่อพยานเพิ่มเติมให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะรับไม่รับ
<laughs> ทำไมอ่ะ เขาเสนอใครไปแล้วบ้างนะ
เขาไม่ได้บอกชื่อแต่เขาบอกว่าจะเป็น
นักวิชาการ
อาจารย์นักวิชาการด้านนิติศาสตร์
ห้าสิบเอ็ดคนเออ
ห้าสิบเอ็ด คน แล้วก็สื่อมวลชนบางส่วน ก็จะเสนอไปแล้วบอกว่าหากศาลปฏิเสธไม่รับไว้ อันนี้คุณหมอชลน่านบอกเมื่อวานนี้นะครับหากศาลปฏิเสธไม่รับพยานของทางฝ่ายค้านเนี่ย
อืมอืมอืม
น่าจะเสียหายกับศาลมากกว่า แต่เรามั่นใจว่าจะรับเพราะข้อมูลที่ให้ไปนั้นเป็นเหตุผลประกอบคำร้องครบถ้วนหมดแล้วเพียงแต่ต้องการเพิ่มน้ำหนักในเชิงสาธารณะมั่นใจว่าจะรับไว้พิจารณาแล้วก็จะส่งผลดีต่อการพิจารณาด้วยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยศาลจะรับไม่รับแต่หลายคนก็บอกเฮ้ยงงๆอยู่นะเป็นความเห็นทางกฎหมายของนักวิชาการศาลท่านก็เป็นนักกฎหมายท่านก็ตัดสินด้วยวิจารณญาณของท่านในรูปแบบองค์คณะอยู่แล้ว
บังคับศาลเหรอ นั่นเป็นหน้าที่โดยตรงของท่านด้วยซ้ำที่จะพิจารณาข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญจ้ะ
เออ แล้วยิ่งเอาสื่อมวลชนไปด้วยนี่ก็งงๆอยู่นะครับ
อืม
อาปิดท้ายสั้นๆวันนี้ต้องจับตาดูนะครับการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างทางพรรคชาติพัฒนาแล้วก็พรรคกล้านะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้เป็นหมายข่าวที่ทางสองพรรคนั้นแจ้งมาเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนาจัดแถลงข่าวร่วมกับนายกรณ์ จติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้านะครับที่บ้านเลขที่สามสามสามซอยราชวิถียี่สิบเขตดุสิตซึ่งก็เป็นที่น่าจับตาว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองเนี่ยต่างก็มีข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจหลายประเด็นและขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าตอนนี้เป็นโหมดการเลือกตั้งอาจจะเกิดการจับมือร่วมกันทำงานหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ
ไปอ่านในข่าวปนคนก็แล้วกันนะคะพรรคเก่ากับพรรคใหม่มารวมกันแล้วก็อย่างที่คุณโก้บอกไปอะค่ะว่าพรรคกล้าเองเนี่ยก็หลังจากที่เปิดตัวมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็ถึงขั้นว่าส่งคุณอรรถวิทย์ไงที่ลง
อืม ครับ ผู้ว่าอ่าสกใช่ไหม
พื้นที่คุณศิระ ไม่สสแทนคุณศิระเจนจาคะไงแล้วก็ที่ส่งลงใต้ส่งลงสกคะแนนไม่ได้ขี้เหร่ค่ะแต่ว่ามีคนบอกว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือไม่
ครับครับ อืมอืม ใช่
หลังจากนั้นเงียบไปเลยแล้วก็อย่างที่คุณโก้บอกส่วนหนึ่งทยอยออกจากพรรคมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ให้จับตาดูเพราะว่าคุณกรณ์เองเนี่ยก็คืออยากเล่นการเมืองแหละว่าอย่างนั้นเถอะแต่ทีนี้เกิดบัตรกติกาเลือกตั้งใหม่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อพรรคเล็กแล้วก็ปัญหาภายในพรรคด้วย
ครับ
สู้ไปร่วมกับพรรคใหญ่อย่างพรรค ของคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภจะดีกว่าไหมคุณสุวัจน์เองเนี่ยก็คือสืบสานมาจากพลเอกชาติชายชุนหวัน
คือเห็นว่าไม่ค่อยมีบทบาทอะไรอย่างไรแต่ต้องไม่ลืมว่าชาติพัฒนามีสสอยู่สี่คนนะ
ไม่มีบทบาทเหรอมีตลอดนะคุณสุวัจน์อะมีตลอดนะและที่สำคัญคือโคราชเนื้อหอมมากใครๆก็อยากไปตีพื้นที่ที่โคราช
ครับ ครับ
คุณสุวัจน์อยู่เฉยไม่ได้ค่ะ
ครับรอติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ